ครับสวัสดีกับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุย Channel นะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Night Crows Global กันอีกเช่นเคยนะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกนะครับผมที่เกม Night Crow เนี่ยได้เปิดลงทะเบียนล่วงหน้ากันแล้วนะครับผมเพื่อนๆสามารถลงทะเบียนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวลงทะเบียนล่วงหน้าไว้หน้าเว็บไซต์นะส่วนสำหรับการเปิดนะครับผมสำหรับการเปิดให้บริการของเกม Night Crow เนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดมีข้อมูลเนี่ยมันจะเอ่อเป็นข้อมูลจากตัว App Store นะครับผมอ่าเดี๋ยวลองกด App Store ให้ดูนะ นี่ครับตัว App Store เนี่ยบอกนะครับผมคาดการณ์ว่าจะเปิดประมาณนะครับผมตอน สิบ เมษายนนะครับอ่าอันนี้น่าจะเป็นเลทสุดนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอ๋อของเกาหลีเนี่ยที่เขาไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดมาเนี่ยเขาจะบอกว่าเปิดประมาณมีนานะครับน่าจะเป็นกลางๆหรือปลายมีนาเร็วสุดนะครับตอน สิบ เมษาเนี่ยน่าจะเลทสุดแล้วนะครับประมาณนั้นนะแต่ว่าก่อนที่จะ Open Beta เนี่ยมันจะมีการ Close Beta ก่อนนะครับผมเดี๋ยว ดูกันอีกทีนึงนะครับผมว่า Close Beta จะเริ่มตอนไหนส่วนวันนี้นะครับผมเราจะมีรายละเอียดนะครับผมว่าออของลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยมันแจกอะไรบ้างแล้วแต่ละอย่างเนี่ยมันดียังไงนะครับเอออันดับแรกก่อนเลยนะครับผมวิธีการลงทะเบียนล่วงหน้าไม่ยากเลยนะครับแค่เพื่อนๆมีอีเมลอ่าใส่อีเมลกดส่งอีเมลยืนยันตัวตนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราเอาโค้ดจากอีเมลเนี่ยมาใส่ตรงรหัสยืนยันตรงนี้ครับหลังจากยืนยันแล้วให้เพื่อนๆติ๊กตรงนี้นะครับผมให้ครบสามช่องกดจองล่วงหน้าตรงนี้ด้วยนะครับเออแค่นี้นะครับผมการลงทะเบียนล่วงหน้าก็จะเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับรางวัลการลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยจะค่อนข้างโอเคเลยนะเพื่อนๆนะเออมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยจะเป็นหมาป่าสีเงินรัตติการนะครับสำหรับหมาป่าสีเงินรัตติการเนี่ย ผมไม่เห็นในเซิร์ฟเกาหลีนะเออหมาป่าตัวนี้ไม่เห็นในเซิร์ฟเกาหลีน่าจะเป็นดีไซน์ที่เพิ่มขึ้นมานะครับเอ่อตัวนี้คิดว่าน่าเป็น status เฉพาะของ global เลยนะฮะคาดคาดว่าน่าจะเป็นสัตว์สีฟ้านะครับที่แจกมาเนาะสีเขียวมันจะไม่ได้สวยขนาดนี้ครับคิดว่าน่าจะเป็นสีฟ้าขึ้นไปนะครับ ถัดมาจะเป็นเหรียญตรงนี้น่าจะเป็นเหรียญโครนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาแจกกี่เหรียญนะครับสำหรับตัวนี้นะถัดมาเนี่ยจะมีทองทองห้าแสนนะครับต้องบอกเลยว่าทองห้าแสนนี่เยอะนะเพื่อนๆนะกว่าที่จะหาได้แต่ละบาทแต่ละแสนเนี่ยช่างยากเย็นเหลือเกินนะครับเออทองเนี่ยสามารถไปใช้ซื้อ skill ในเกมได้ซื้อยาซื้อของอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะซื้อจาก เอ็น พี ซี นะครับอืมถ้าเกิดว่าซื้อจากผู้เล่นด้วยกันเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ทองนะเราใช้หน่วยเงินที่เป็นสกุลเพชรนะครับในการซื้อ ส่วนหมาป่านะครับหมาป่าเนี่ยอ๋อสัตว์ขี่เนี่ยส่วนใหญ่ stat จะเพิ่มนะครับ Attack Speed เพิ่มร่ายไวนะครับผมแล้วก็เพิ่มสาย defense ต่างๆนะแต่ตัวนี้ยังไม่แน่ใจว่าเพิ่มอะไรบ้างนะครับผม ถัดมาจะเป็นของที่อยู่ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับของที่อยู่ในกล่องเนี่ยจะเป็นผูกมัดทั้งหมดเลยหมายความว่าเพื่อนๆไม่สามารถเอ่อเอาไปฝากคลังรวมได้นะเออหรือว่าเอาไปขายให้คนอื่นอะไรเงี้ยทำไม่ได้นะครับมียานะครับยานี้จะเพิ่ม stat นะครับผมเอาไว้ใช้ตอนตีบอสอย่างเดียวก็พอนะใช้ในการฟาร์มไม่คุ้มนะเพราะมันหายากนะครับถัดมาจะเป็นตะกร้าอาหารนะครับส่วนตะกร้าอาหารเนี่ยจะเป็นตะกร้าที่สามารถให้เราเนี่ยเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาอาหารไหนเออจะแบ่งเป็นสายระยะประชิดระยะไกลแล้วก็สายเวทนะครับเล่นเลือกตามสายที่เพื่อนเล่นได้เลยนะครับอีกสองอย่างสุดท้ายเนี่ยจะเป็นใบตีบวกอุปกรณ์นะครับอย่างแรกจะเป็นใบตีบวกอาวุธนะอ่าได้สิบใบตรงนี้มูลค่าประมาณ สามแสนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าซื้อในเกมเนี่ยมูลค่ามันประมาณอ่าใบละ สามหมื่น ประมาณนั้นนะสิบใบก็ สามแสน นะครับส่วนชุดป้องกันเนี่ยได้สิบใบเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็ประมาณแสนห้านะครับเออแต่ว่าได้แบบนี้ก็ดีนะเพื่อนๆนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อในเกมเนี่ยจะได้ซื้อได้แค่วันละอย่างละสิบนะเอออันนี้คือเราได้เสริมมาสิบก็แสดงว่าเราก็ได้วันแรกเนี่ยก็ยี่สิบแน่ๆนะครับถ้ารวมซื้อจากในเกมด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับของรางวัล Pre-register แต่ผมมองว่าตอนนี้ตอนนี้ไม่มีกาชานะเออสายรีกาชาเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องรออีกทีนึงแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีนะเออใบกาชาที่แจกมาให้สายฟรีเขารี ไอ ดี กันนะครับสายรี ไอ ดี เนาะเออเดี๋ยวมีของแจกอีกนะครับผมจะดูกันต่อไปนะครับ นี่ ตรงนี้จะมีรางวัลการจองล่วงหน้าบน store ด้วยนะครับเออตรงนี้คือรางวัลการลงทะเบียนผ่านอีเมลนะจะได้แค่สัตว์ขี่แต่ผมมองว่าไอ้ไอ้ตรงนี้เนี่ยรางวัลจองล่วงหน้าบน store เนี่ยน่าจะได้ทั้งสัตว์ขี่แล้วก็ปีกเลยนะครับอ่าข้อแม้ของไอ้ปีกนี้คือคุณต้องลงทะเบียนผ่านตัว App Store หรือว่า Google Play นะครับก็จะได้ปีกอันนี้มาปีกนี้ผมลองเทียบไปแล้วอ่ะน่าจะเป็นปีกอ๋อสีฟ้าเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะเป็นปีกเฉพาะของ global อีกเช่นเดียวกันนะครับปีกก็จะเพิ่ม stat เหมือนกันนั้นเพื่อนนะเออต้องต้องมีนะครับปีกอันนี้นะเดี๋ยวเราไปดูถัดไปกันดีกว่านะครับเออตรงนี้จะเป็นเรื่องการสมัครสตรีมเมอร์นะครับเอ่อที่จะร่วมงานกับเกม Night Crow นะ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนโปรแกรมนะครับที่ให้สตรีมเมอร์สามารถร่วมงานกับตัวเกม Night Crow แล้วก็ได้รับรางวัลนะครับผมเออเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามกันอีกทีนึงนะว่าสำหรับสตรีมเมอร์เนี่ยได้มีสิทธิพิเศษอะไรบ้างนะครับผมถัดมาเขาก็จะบอกเกี่ยวกับพวกฟีเจอร์หลักนะครับเนี่ย Unreal Engine ไฟว์ สร้างโลกอันล้ำลึก Unreal Engine ไฟว์ ต้องบอกว่าคือ Engine ในการสร้างเกมนี้เนี่ยมันโอ้ส่วนใหญ่นะ Unreal Engine ไฟว์ เนี่ยจะสร้างเกมที่เป็นออฟไลน์นะครับเออแล้วก็ขายแบบว่าเกมแบบพันสองพันอะไรประมาณนั้นนะนะแต่เกมนี้น่าจะเป็นเกมแรกๆเลยนะครับผมที่เอา Unreal Engine ไฟว์ เนี่ยมาให้เราเล่นฟรีนะครับผมก็นี้เอฟเฟกต์ตาการตาอย่างแน่นอนนะครับอย่างที่ผมได้ทำคลิปก่อนๆหน้านี้ไปนะเออมีวิธีไอ้นี้คือเป็นเนื้อเรื่องนะครับผม อาร์ พี จี เกมนี้เป็นเกม MMORPG นะครับแล้วก็มีระบบปีกนะฮะระบบปีกนี้แน่นอนนะครับอย่างที่รู้กันว่ามันสามารถบินได้นะ นี่อันนี้ก็จะเป็น dungeon นะครับพวก dungeon ต่างๆก็มีแบบพวกแบบดันกิวเดนกิวดัน world boss อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมก็สู้กับบอสได้นะครับ นี่สงครามสงครามน่าจะเป็นสงครามที่แย่งชิงปราสาทนะครับตรงนี้เนาะฆ่ากัน <laughs> เพื่อแย่งชิงทรัพยากรนะครับผม นี่ตลาดเดียวอันนี้คือจะเป็นอ๋อฟีเจอร์หลักของเกมคือตลาดนะครับตลาดเดียวหมายความว่าเขาจะทำให้เกมนี้เนี่ยสมมุติว่าเกมนี้มีหลายเซิร์ฟนะครับตลาดเนี่ยจะรวมกันหมดเลยนะครับจะสามารถสามารถใช้ตลาดร่วมกันได้ทุกเซิร์ฟนะครับอ่าตรง World View ตรงนี้ก็จะเป็น map นะครับผมเป็น map ต่างๆนะครับอ่าภายในเกมนะเออเขาจะบอกว่าแต่ละ map เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมก็สามารถมาอ่านดูเล่นๆได้นะครับเออเดี๋ยวเปิดเกมมาก็ได้เล่นแน่นอนนะครับผม นี่มาดูกันที่คลาสกันบ้างดีกว่านะครับอ๋อจริงๆเรื่องคลาสผมพูดไปค่อนข้างจะละเอียดแล้วนะครับผมในในคลิปแนะนำตัวละครนะว่ามีคลาสอะไรบ้างแปดคลาสนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะปักให้อีกทีนึงนะครับแล้วก็ล่าสุดผมทำคลิปเกี่ยวกับสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยควรจะเลือกอาชีพอะไรดีเนาะตรงนี้ก็อ๋อเลือกกันได้เลยนะครับผมมีทั้งหมดสี่คลาสแปดอาชีพนะครับมีคลาสหลักคือสี่คลาสแล้วก็ย่อยเป็นแปดคลาสอีกทีหนึ่งนะ มากันที่ต่อไปดีกว่านะครับผมก็จะอธิบายเกี่ยวกับพวก tokenomics ในเกมนี้นะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างนะระบบ tokenomics ของเกมนี้เนี่ยก็จะมีทั้งเหรียญโทเค็น เอ็น เอฟ ที เอ่อนะครับผมมีทั้งทรงทั้งคู่เลยนะครับผมสำหรับเหรียญโทเค็นของเกมนี้เนี่ยก็จะตามนี้เลยนะครับวัตถุดิบพวกนี้เนี่ยจะเป็นพวกวัตถุดิบที่จำเป็นจะต้องใช้ในเกมนี้อย่างเช่นโมลิออนเนี่ยโมลิออนสามารถใช้ในการ craft ของต่างๆ craft ยาเปลี่ยนคลาสคือทำอะไรในเกมนี้ใช้โมลิออนหมดเลยนะครับผมก็จะสามารถ mint โมลิออนเนี่ยเป็นโทเค็นที่ชื่อว่าโมลิออนนะครับเออแล้วก็ไปวางขายในตลาดที่เป็นตลาดที่ชื่อว่าโครนะครับเออเพื่อนๆสามารถใช้เหรียญโครเนี่ยซื้อของพวกนี้ได้นะทั้งแบบโมลิออนเหรียญเปลี่ยนอาชีพนี้ก็ใช้ตอนเลเวลสี่สิบห้านะครับอันนี้ก็จำเป็นเหมือนกันนะครับเออแล้วพวกนี้จะเป็นของ craft นะครับก็จำเป็นทุกหมดทุกอย่างนะครับแต่ว่ายังไม่ทราบว่าราคาจะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่นะต้องรอติดตามกันอีกทีนึงนะครับผม ส่วน เอ็น เอฟ ที เนี่ย เอ็น เอฟ ที ของเกมนี้อ๋อตอนนี้ที่เผยมาจะเป็นเรื่องการซื้อขายตัวละครนะครับผมสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นตัวละครมาถึงระดับหนึ่งแล้วนะครับเออเล่นถึงเลเวลสักห้าสิบห้าแล้วเล่นแล้วเราไม่ชอบนะครับหรือว่าเราเลิกเล่นเกมนี้เราสามารถมิ้นตัวละครของเราเนี่ยเพื่อไปวางขายในตลาด เอ็น เอฟ ที ได้นะครับผมก็นี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับผมสำหรับสุดท้ายจะเป็นเรื่องของ Omni Chain นะครับผมตรงนี้ก็เขาจะบอกว่าเขารองรับ chain ได้ทั้งหกประเภทเลยนะครับตั้งแต่ WEMIX เอ่อตัว บี เอ็น บี Ethereum นะครับผมรองรับหมดเลยนะครับ นี่ ดีดีดีเลยนะครับอันนี้นะเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวระบบตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องของการประมูลนะครับผมการประมูลของเกมที่ก่อนเกมจะเปิดนะเขาจะมีการขายนะครับผมขายเหรียญเนี่ยเหรียญโครนะครับผมเออแล้วให้เรามาประมูลกันนะเออแล้วแต่ว่าเขาขายกี่เหรียญอย่างเช่นเริ่มต้นไอ้ตรงนี้นะสองร้อยโครเนี่ยเขาขายเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยอ่า ยู เอส ดอลลาร์นะครับผมแต่ว่าประมูลนะเริ่มต้นเฉยๆแต่ว่าไม่รู้ว่าจะจบที่เท่าไหร่นะครับเออตรงนี้ก็สำหรับใครที่สนใจก็ลองไปประมูลดูได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับทั้งหมดของที่เขา pre-register นะใครสนใจก็สามารถไปลงทะเบียนล่วงหน้าได้นะครับผมเอออย่าลืมกดลงทะเบียนล่วงหน้ากันนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับการจองลงทะเบียนล่วงหน้านะแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีกิจกรรมแบบ ซี บี ที โอ บี ที อีกทีนึงนะเดี๋ยวเขาพูด login อะไรเขายังไม่เผยมาเลยนะครับเออเดี๋ยวผมจะมีอัปเดตตลอดนะครับเกี่ยวกับเกม Night Crow เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมกันนะครับวันนี้เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับใน stream นะเออหรือว่าไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับสวัสดีครับ